สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ วันนี้ใบเฟิร์นก็เลิกงานแล้วนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ คุณป้าอีทนะคะ เมตตาผลไม้หวานไว้ให้กับใบเฟิร์นนะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพพนามัยแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดสมหวังปรารถนา เฟิร์นกลับมาได้กินเลยค่ะ แหยงยังไม่ถอดเลยนะคะ แยงยังไม่ถอดเลยกลับมาได้กินผลไม้หวานเต็มตะกร้าเลยนะคะ อนุโมทนาบุญกับป้าอีทนะคะ ก็ขอให้คุณลุงคุณป้านะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดสมหวังปรารถนานะคะ ขอบคุณมากค่ะ เฟิร์นแบบหิวมากเลยค่ะ เพิ่งเลิกงานนะคะ กินเก่งมากเลยนะคะ ผลไม้วันนี้ก็จะเป็น แตงโมข้าวโพดนะคะ แล้วก็อ้อยนะคะมะม่วงค่ะ ผลไม้หวานของชอบใบเฟิร์นดูหน้าตาโห หนูหิวมากเลยค่ะ นี่นะคะ เต็มตะกร้า เฟิร์นไม่อยากไปถอดแยงนะแยงอยู่ไกล เฟิร์นไม่ขอยุ่งค่ะ หนูโยนสับปะรดทิ้ง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณป้าอีทเป็นอย่างสูงนะคะโอ้หอบใหญ่เลยหอบใหญ่เลย จะไปถอดแยงก่อนนะคะ เลยรีบหอบนะคะ ดูท้องไม่เฟิร์นป่องมาก <laughs> ขนาดหิวมานะเนี่ยยังท้องป่องขนาดนี้ <laughs> ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมมาติดตามให้กำลังใจช่องพังประกายแก้วด้วยนะคะ ฝากพังใบเฟิร์นกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ